เฮ้ย ตื่นเช้ามา นอน
ลุงคุณลุงอยู่ไหนโอ้ย เพิ่มคุณลุงอยู่นี่ โอ้กระตุก สวัสดีครับวันนี้อยู่กับการ
ถ้าใช้คุณลุง ลุง EP ที่1แล้วกัน EP ที่1ก่อนก็ ดูเรื่องมันเถอะ ตุกมาก เพราะวันนี้เพิ่งจะได้คนเดียว เมื่อมันกระตุกไงเฮ้ย รับใช้คุณลุงอาจจะไม่เห็นหน้านะ กระตุก เฮ้ยเดี๋ยวนะกระตุก ขอออกแล้วกัน
ออกแล้วเข้ามาใหม่ วันนี้เราแค่จะมาบอกอะไรเฉยๆมาบอกว่ามีรับใช้คุณลุงแล้ว แล้วก็มีเกมใหม่ แล้วก็มีชีวิตในเมืองใหญ่แล้ว เพราะว่าตอนไม่ได้แค่คือ เธอลบแมปไป บาย